ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ลุงบ๊อบบุ๊กก็จะมาอ่านหนังสือ The Millionaire Fastlane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ถอดรหัสความมั่งคั่งและเปลี่ยนชีวิตสู่ความร่ำรวยตลอดกาล โดย MJ DEMarco นะครับ บทที่ 1 การตบตาครั้งยิ่งใหญ่ ความธรรมดาไม่ใช่สิ่งที่ควรใฝ่ฝันถึง และเป็นสิ่งที่ควรหลีกหนี โจดี้ ฟอสเตอร์ MTV ตอนที่ไม่เคยออกอากาศ พิธีกรกล่าว วันนี้เราจะมาพบกับ Big Daddy Who หนุ่มวัย 22 ปี และบ้านขนาด 8,000 ตารางฟุตของเขาที่นี่ บนชายฝั่งแอตแลนติกที่สวยงาม สดๆจากหาดปาล์มบีช ฟลอริดา เอาล่ะ Big Daddy Who ช่วยเล่าเรื่องราวของคุณให้เราฟังหน่อย Big Daddy Who กล่าว โย่ดอส เรามี Ferrari F430 กับล้อขอบ 22 นิ้วอยู่ตรงนั้น Lamborghini Gallardo เก่าๆ พร้อมลำโพงสเตอริโอ 10 ตัวอยู่ตรงโน้น และในคืนที่ผมต้องการชิลๆกับสาวๆ ผมก็ใช้ Rolls-Royce Rosh Arna 10 พิธีกรกล่าว ถ้าอย่างนั้น Big Daddy Who แล้วคุณมีเงินมาซื้อสุดยอดรถอย่างพวกนี้ได้ยังไง ไหนจะคฤหาสน์ริมทะเลหลังนี้อีก มันต้องแพงกว่า 20 ล้านดอลลาร์แน่ๆ Big Daddy Who กล่าว เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟัง Big Daddy Who รวยได้เพราะกองทุนรวมและกำไรโคตรๆจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของที่ทำงานผม บริษัทวินโกไวเลส ทันใดนั้นคุณได้ยินเสียงสแครชแผ่นดังลั่นออกมา คุณจินตนาการได้ว่าเรื่องราวที่เล่ามานี้ไม่มีวันเกิดขึ้น คำตอบของ Big Daddy Who เป็นเรื่องขำขัน เราฉลาดพอที่จะรู้ว่าคนวัย 22 ปีร่ำรวย ย่อมไม่ได้รวยจากกองทุนรวมและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจากการทำงานที่ทำในร้านขายมือถือแน่ๆ เรารู้ว่าคนรวยตั้งแต่หนุ่มสาวมาจากไม่กี่สาเหตุ นักกีฬาอาชีพ แรปเปอร์ นักแสดง ศิลปิน คนดัง พวกเราที่อยู่นอกวงเหล่านี้ถูกทิ้งให้อยู่กับคำแนะนำมาตรฐานที่ถูกกระหน่ำมาจากเหล่าผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน คำแนะนำเหล่านี้คือคำแนะนำประเภทรวยช้าๆ ซึ่งมักสอนกันในทำนองที่ว่าไปโรงเรียนเรียนให้ได้เกรดดีๆ เรียนจบหางานดีๆทำ ลงทุนในตลาดหุ้น ออมในกองทุนรวมสำรองเลี้ยงชีพให้เต็มสิทธิ์ ตัดบัตรเครดิตทิ้งและหมั่นมองหาคูปองส่วนลด และแล้วสักวันหนึ่งเมื่อคุณอายุสัก 65 ปี คุณก็จะรวย รวยช้าๆ คือเกมของผู้แพ้ ถ้าคุณต้องการร่ำรวยและใช้กลยุทธ์ รวยช้าๆ ผมมีข่าวร้ายจะบอกคุณว่ามันเป็นเกมของผู้แพ้ที่ทุ่มพนันสุดตัวด้วยเวลาทั้งหมดของคุณ คุณคิดจริงๆหรือ ว่าคนที่มีบ้านพักอยู่ริมชายหาดและรถซุปเปอร์คาร์คันละ 500,000 ดอลลาร์จะร่ำรวยมาจากการลงทุนในกองทุนรวม หรือคอยตัดคูปองลดราคาจากห้างต่างๆ แน่นอนว่าคุณไม่คิดอย่างนั้น แต่แล้วทำไมคุณถึงหลงเชื่อคำแนะนำเหล่านี้ ราวกับว่ามันจะพาคุณไปสู่อิสรภาพทางการเงินและความมั่งคั่งได้ คุณเคยเห็นมหาเศรษฐีวัย 22 ปีที่รวยมาจากการลงทุนในกองทุนรวมไหม หรือคนที่ร่ำรวยจากเงินหลายล้านภายใน 3 ปีจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเศรษฐีวัย 20 กว่าๆที่ร่ำรวยจากการตัดคูปองลดราคา คนพวกนี้อยู่ไหน พวกเขาไม่มีอยู่จริง มันเป็นเทพนิยายที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็ยังเชื่อแก๊งกูรูแก่ๆ คนโปรดของสื่อทางการเงินทั้งหลาย ซึ่ง ยังคงเผยแพร่แนวคิดเหล่านี้ ใช่ครับท่าน หางานทำ ทำไปอีกสัก 50 ปี ใช้ชีวิตอย่างกระเหม็ดกระแหม่ ลงทุนในตลาดทุน ลงทุนตลาดหุ้น และแล้วไม่นานนักวันแห่งอิสรภาพ ของคุณก็จะมาถึงในวัย 70 ปี และถ้าตลาดหุ้นใจดี คุณอาจโชคดี ที่วันนั้น มาถึงตอนอายุ 60 ปี คุณว่าแผนการเงิน ความมั่งคั่งในรถวีลแชร์แบบนี้ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า ในสภาวะแวดล้อมทางการเงินที่ดูโกลาหลอย่างทุกวันนี้ ผมรู้สึกช็อกที่ยังมีคนเชื่อกลยุทธ์เหล่านี้ว่ายังไงคงใช้ได้ผล มันเป็นเพราะช่วงเศรษฐกิจถดถอยอย่างที่ผ่านมาไม่ใช่หรือ ที่ชาวรวยช้าๆถูกโกงเงินไป โอ้ ผมเข้าใจแล้ว เมื่อคุณทำงาน มามากกว่า 40 ปี และหลีกเลี่ยงช่วงตลาดหุ้นตก 40% ได้ กลยุทธ์รวยช้าๆย่อมได้ผล เพียงแค่นั่งลงทำงานและหวังว่าคุณจะไม่ตายไปเสียก่อน คุณก็จะได้เป็นคนร่ำรวยที่สุดในบ้านหลังเกษียณของคุณ แนวทางรวยช้าๆนั้นชัดเจน เสียสละเวลาในวันนี้ เสียสละความฝัน เสียสละชีวิตของคุณ เพื่อรอเวลาได้รับผลตอบแทน ในวัยที่เวลาในชีวิตของคุณ เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ผมขอย้ำอีกทีว่า ถ้าเส้นทางไปสู่ความร่ำรวยของคุณต้องเผาผลาญชีวิตเกือบทั้งชีวิตของคุณ และไม่ได้รับประกันใดๆว่าคุณจะร่ำรวย ผมว่าเส้นทางนั้นมันห่วย เส้นทางสู่ความร่ำรวยต้องขึ้นอยู่กับตลาดหุ้น และ เดิมพันด้วยเวลาเกือบทั้งชีวิตของคุณนั้น ไม่ใช่ถนนหรอก แต่เป็นตรอกที่สกปรกและมีกลิ่นเหม็นต่างหาก ถึงอย่างนั้นก็ตาม เส้นทางที่ถูกกำหนดไว้เช่นนี้ ยังคงมีอิทธิพลและถูกพร่ำสอนโดยผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน เจ้าเล่ห์ระดับตำนาน ที่ไม่ได้ร่ำรวยตามคำสอนของเขา แต่ร่ำรวยจากกลยุทธ์เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีของเขาเอง พวกเขารู้บางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณว่า สิ่งที่พวกเขาสอนนั้นไม่ได้ผล แต่การขยายคำสอนนั้นได้ผล รวยเร็วคือเรื่องเหลวไหลหรือเปล่า เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีไม่ใช่การเกษียณตอนแก่ด้วยเงินล้าน แต่คือการให้ความหมายใหม่ของความร่ำรวย ซึ่งรวมถึงความเป็นหนุ่มสาว ความสนุก อิสรภาพ และความมั่งคั่ง ลองอ่านความเห็นใน Fastlane Forum อันนี้ดู มันเหลวไหลหรือเปล่า ความฝันที่จะใช้ชีวิตตั้งแต่วัยหนุ่มสาว โดยมีรถสวยๆ บ้านในฝัน มีเวลาท่องเที่ยว ใช้ชีวิตตามความฝัน คุณสามารถออกจากสนามแข่งหนูตั้งแต่อายุน้อยได้จริงหรือเปล่า ผมอายุ 23 ปี ทำงานด้านวาณิชธนกิจในชิคาโก อิลลินอยส์ ผมมีเงินเดือนและได้คอมมิชชั่นปานกลางสำหรับมาตรฐานของคนทั่วไป ผมมีงานที่ดี แต่ผมเกลียดมัน ผมเดินไปในตัวเมืองชิคาโก และเห็นบางคนใช้ชีวิตดีๆ ขับรถสวยๆ แพงๆ และผมก็คิดถึงตัวเอง พวกเขาอายุมากกว่า 50 ปี และมีผมหงอก หนึ่งในนั้นบอกผมว่า รู้ไหมว่าเมื่อเธอสามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง เธอก็จะแก่เกินกว่าจะมีความสุขไปกับมัน ชายคนนั้นเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์วัย 52 ปี ผมจำได้ว่าผมมองไปที่เขาแล้วคิดว่า พระเจ้า มันคงไม่จริงนะ มันต้องเป็นเรื่องเหลวไหลแน่ๆ ผมตอบให้ก็ได้ว่ามันเหลวไหลจริงๆ ถ้าคุณสามารถใช้ชีวิตอย่างนั้นได้ ตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ความแก่ไม่ใช่เงื่อนไขตั้งต้นก่อนความร่ำรวยหรือการเกษียณ อย่างไรก็ตาม เรื่องเหลวไหลจริงๆ คือ ความคิดว่าคุณสามารถทำมันได้ด้วยกลยุทธ์รวยช้าๆ ที่ถูกพร่ำสอนอย่างน้อยก็ตอนที่คุณอายุแตะ 30 ปี ความเชื่อที่ว่าความแก่คือเงื่อนไขของการเกษียณ คือเรื่องเหลวไหลจริงๆ และเรื่องเหลวไหลที่สุดก็คือการยอมให้วิถีชีวิตแบบรวยช้าๆ ขโมยความฝันไปจากคุณ ยกเครื่องการเกษียณใหม่ ให้เป็นไปได้ตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ลองพูดว่าเกษียณออกมา คุณเห็นอะไรบ้างไหม ผมเห็นคนแก่ขี้หงุดหงิดนั่งบนเก้าอี้โยกอยู่ที่เฉลียง ผมมองเห็นร้านขายยา คลินิกหมอ ไม้เท้า และผ้าอ้อมผู้ใหญ่ มองเห็นบ้านพักคนชราและภาระของคนรอบข้าง ผมเห็นความชราและการเคลื่อนไหวไม่ได้ ผมได้กลิ่นของเก่าๆ ตั้งแต่ราวปี 1971 คนจะเกษียณอายุราวๆ 60-70 ปี ถึงจะได้เกษียณตอนอายุเท่านั้น พวกเขาก็ยังประสบปัญหาเงินไม่พอใช้ในวัยเกษียณ และต้องพึ่งพาโครงการของรัฐบาลที่แทบจะล้มละลายอยู่แล้ว เพื่อให้มีชีวิตรอด บางคนสามารถจัดการได้ดีทำให้พบกับปีทองในวัยเกษียณโดยยังคงรักษารูปแบบการใช้ชีวิตไว้ได้ แต่บางคนทำไม่ได้ จนกระทั่งเสียชีวิตไป เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบง่ายๆ คือกลยุทธ์รวยช้าๆ ใช้เวลาทั้งชีวิตเดินทางไปสู่ความสำเร็จ แถมยังพึ่งพิงปัจจัยจำนวนมากที่คุณควบคุมไม่ได้ ลงทุนไปกับงานและชีวิตที่แสนทรมานมากกว่า 50 ปี เพียงเพื่อวันหนึ่งคุณจะสามารถเกษียณรวยบนรถวีลแชร์และตลับยาอีกเป็นตั้งๆ ช่างน่าเศร้าจริงๆ ถึงตอนนี้ คนหลายล้านยังคงทุ่มพนันด้วยเวลาในชีวิตกว่า 50 ปี คนที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลคืออิสรภาพทางการเงิน พร้อมด้วยก้อนอึเหม็นๆ นั่นคือความแก่ชรา โอ้ ขอบคุณ แต่อย่ากังวล ความเห็นอกเห็นใจยังคงตกลงมาจากสวรรค์ นี่คือปีทอง วงเล็บล้อเล่นกันหรือเปล่า ปีทองของใคร ถ้าการเดินทางเผาผลาญชีวิตคุณไปตั้ง 50 ปี มันคุ้มค่าหรือเปล่า ถนนสาย 50 ปีสู่ความมั่งคั่งไม่ได้ถูกบังคับให้เดิน และด้วยเหตุผลนั้น มีคนไม่กี่คนที่ทำสำเร็จ คนที่บรรลุอิสรภาพทางการเงินในวัยสนธยาของชีวิต ปัญหาของการเกษียณด้วยเส้นทางนี้ อยู่ที่สิ่งที่คุณจะไม่ได้พบเจอ คุณจะไม่เจอความเป็นหนุ่มสาว คุณจะไม่ได้พบความสนุก และคุณจะไม่รู้สึกถึงการบรรลุความฝัน ปีทองย่อมไม่ใช่ปีทองแน่นอน แต่มันจะเป็นการนั่งคอยรอคอยความตาย ถ้าคุณต้องการอิสรภาพทางการเงินก่อนที่พญามัจจุราชมานั่งรอคุณ การสร้างความมั่งคั่งแบบรวยช้าๆ ไม่ใช่คำตอบของคุณแน่ ถ้าคุณต้องการเกษียณเร็วโดยสุขภาพยังดี มีชีวิตชีวา และผมยังไม่ร่วง คุณจำเป็นต้องหลีกหนีจากเส้นทางรวยช้าๆ ที่เหล่าบรรดากูรูป้อนให้คุณทำเหมือนกับให้อาหารเหลวในร่าง จงจำเอาไว้ว่ามันยังมีเส้นทางอื่นๆ อีกมากมายให้คุณเลือก บทสรุปประจำบท ความแตกต่างของการเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี 1. รวยช้าๆ ต้องการชีวิตการทำงานที่ยาวนาน 2. รวยช้าๆ คือเกมของผู้แพ้ เพราะมันขึ้นอยู่กับตลาดหุ้นและผูกไว้กับเวลาของคุณ 3. ปีทองจริงๆของคุณคือปีที่คุณยังหนุ่มสาว ยังมีความรู้สึกและมีชีวิตชีวา